ผมออฟจาก Oh My Card Game นะครับผมวันนี้มาอยู่กับการรีวิวการ์ดเกมสัญชาติไทยน้องใหม่กับ Battle of Talingchan นี่เลย ปัจจุบันการ์ดเกม Battle of Talingchan นะครับผมมีทั้งหมดสาม starter แล้วก็หนึ่ง booster นะครับผมนี่เลยสาม starter ประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการ์ดเกม Battle of Talingchan กันนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนาะอย่างแรกเลย gameplay gameplay ของการนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับการ์ดเกมอื่นๆเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นยูกิจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเหมือนค่อนข้างมากพอสมควรก็คือการต้องเคลียร์สนามก่อนแล้วค่อยตี life โดยตรงจนกว่า life จะหมดแล้วเราก็ชนะไปนะครับผมประมาณนี้นะรูปเกมคร่าวๆโอเค เราจะมาดูรูปการ์ดกันนะครับผมนี่เลยนี่คือหลังการ์ดของเขานี่คือหน้าการ์ดของเขานะครับผมการ์ดนี้รูปของเกม Battle of Talingchan นะครับผมมาจากช่องพัสุโลนนะครับผมช่องพัสุโลนจะเป็นช่องที่ทำการ์ตูนเกี่ยวกับเสียดสีสังคม เป็นแบบตลกร้ายแบบเกรียนๆนิดนึงนะครับผมซึ่งการ์ตูนจะมาจากพวกนิทานไทยหรือพวกที่เป็นเรื่องรามเกียรติ์นะครับผมจะเอามาตีความใหม่แล้วก็เล่าใหม่ตามแบบศาสตร์พัสุโลนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดและช่องนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสองล้าน sub นะครับผมบอกเลยว่าการ์ตูนเขาอะโคตรสนุกเลยครับผมและเกรียนมากๆถ้าใครชอบความเกรียนนะครับผมแนะนำว่าการ์ตูนเรื่องนี้ช่องนี้ครับผมถูกใจท่านแน่โอเค เราจะมาคุยกันนะครับผมว่าการ์ดเขามีอะไรบ้างเนาะไปดูวิธีการเล่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ อย่างแรกเลยการ์ดเกมนี้ผมมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับผมหนึ่งเลยคืออวตารอวตารเปรียบเสมือนลูกสมุนของเราที่เราส่งไปสู้ฝ่ายตรงข้ามนะคือเป็นอย่างนี้นะครับผม อย่างที่สองเลย การเวทมนต์การเวทมนต์คือการ support ของสำหรับผู้เล่นช่วยช่วยอวตารหรือช่วยในการบุกหรือช่วยในการตั้งรับนะครับผมจะประมาณนี้ อย่างสุดท้ายเลยอย่างที่สามเป็น life card life card ก็คือเหมือนกับชีวิตเราอะครับผมถ้ามีทั้งหมดห้าชีวิตเนาะห้าชีวิตใครหมดก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้นะครับผมประมาณนี้โอเค เรามาทำความเข้าใจกับอวตารการ์ดก่อนก่อนแล้วกันอวตารการ์ดการจะไล่อวตารการ์ดเข้ามาในสนามนะครับผมลองจ่ายค่า cost ตามตรงนี้นี่คือค่า cost เป็นตรงนี้ค่า cost สีใช่ไหมครับวิธีการจะไล่ตัวเนี้ยเราต้องจ่ายค่า cost ที่มันเป็นเพชรตรงนี้ ปกติเกมอื่นจะมี mana ปกแยกมาเป็นปกติใช่ไหมครับเกมเนี้ยจะไม่ mana แยกนะครับผม mana ของตัวการ์ดอยู่บนการ์ดเลยก็อยู่ตรงนี้เป็นค่าเพชรนะครับผมซึ่งทุกการ์ดจะมีค่าเพชรของแต่ละการ์ดที่ไม่เท่ากันนะครับผมบางการ์ดก็จะมีเยอะบางการ์ดก็จะมีน้อยบางทีบางการ์ดก็อาจจะไม่มีเลยนะครับผมนี่คือเป็นเหมือนใช้แทน mana เราสามารถทิ้งการ์ดรวมกันให้เพชรนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับค่า cost ของการ์ดนี้ เราก็เชิญการนี้เฉพาะอวตารเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ power card power card ใช้สำหรับการต่อสู้นะครับผมของอวตารนี้อย่างเช่น ใน turn เราเราสั่งการ์ดนี้โจมตี การ์ดที่โจมตีถ้าพลังต่ำกว่าจะถูกทำลายทันทีนะครับผมแต่ถ้าพลังเท่ากันทั้งสองการ์ดจะถูกทำลายพร้อมๆกันนะครับผม ไม่เหมือนการ์ดอื่นนะ เพราะบางการ์ดนะครับผมการที่โจมตีเข้าไปพลังเท่ากันอ่ะบางบางการ์ดอ่ะคนที่ถูกโจมตีจะเป็นฝ่ายถูกทำลายฝ่ายเดียวนะครับผมแต่นี้ไม่ใช่นะฝ่ายนี้มีการสวนกลับคืนมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้หมายถึง พวกเผ่านะครับเผ่าพันธุ์หรือลักษณะของการนั้นคือเป็นเผ่าพันธุ์อะไรอย่างเช่นนี้คือเผ่าเทพจะมีเผ่าเทพเผ่ามารเผ่ามนุษย์เผ่าวิญญาณนะครับผมก็นี่คือในเนาะนี่คือความสามารถของตัวการ์ดนะครับผมจะระบุว่าทำการ์ดนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็นี่คือชื่อของการ์ดนะครับผมว่าชื่อการ์ดนี่คือชื่อชื่อการ์ดอะไรเนาะโอเคนี่คือการ์ดอวตารนะครับผม เรามาต่อกันด้วยการ์ด เวทมนต์ ช่วยเหลือ การ์ดเวทมนต์มีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือประเภทดาวประเภทดาวใช้ใน turn เราเท่านั้นนะครับผมแต่การ์ดเวทมนต์ทั้งหมดนะครับผมทุกประเภทเลยไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าคอร์สนะครับผมแต่เงื่อนไขคือจะสามารถใช้ได้หนึ่งแบบ คือหนึ่งแบบคือตรงนี้แบบถ้าเราใช้แบบดาวไปแล้วนะครับ ใน turn นี้เราใช้แบบดาวไม่ได้อีกถึงแม้เราใช้แบบไม่สำเร็จก็ตามนะครับผมก็ไม่สามารถใช้ซ้ำได้แบบประเภทนะอย่างเช่นเราใช้ดาวแล้วใช้ดาวต่อไม่ได้ นี่คือการให้ดาวนะครับผมก็คือใช้ใน turn เรา ทำตามเงื่อนไขตามที่ระบุไว้นะครับผมตามเทคนี้เลยแล้วก็ เป็นเสร็จเรียบร้อยโอเคมาต่อกันนี้สองเป็นการ์ดประเภทปัจแจปัจแจนี่หมายถึงการ์ดสวมใส่นะครับผมสวมใส่ให้พวกอวตารของเราแบบเสริมพลังเสริมความแข็งแกร่งให้อวตารเรานะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ใช้ได้เฉพาะใน turn เราเท่านั้นนะครับผมแต่แตกต่างกับประเภทดาวนะประเภทดาวนี่คือจะทำแบบ action อะไรก็ได้แต่เนี้ยจะทำในเป็นประเภทสวมใส่แทนนะครับผม คุณใดจะอยู่กับมอนค้างไว้ตลอดเลยนะครับผมส่วนประเภทดาวนะใช้แล้วหลุดไปนะครับผม ส่วนประเภทภูเขาประเภทภูเขาเปรียบเสมือนบ้านนะครับผมกลางแล้วมันจะเป็นเหมือนบ้านที่ได้ทั้งสองฝ่ายเอฟเฟกต์มันจะเหมือนแบบบวกพลังหรืออะไรก็ตามครับจะได้ผลทั้งสองฝ่ายจะมีอยู่ตรงกลางอยู่เดียวถ้า เราไล่ใบใหม่หรือฝ่ายตรงข้ามไล่ใบใหม่ทับใบเดิมนะครับผมใบเดิมจะถูกส่งลงนรกทันทีนะครับผมเช่นเดียวกันครับ ใบเนี้ยถ้าเราใช้ไปแล้วเราใช้ซ้ำอีกใน turn เดียวกันไม่ได้นะครับผมและใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ด้วย ใบต่อไป เป็นการเคาน์เตอร์นะครับผมจะเป็นรูปนี้เลยรูปเหมือนโยนเนี่ยครับจะใช้ได้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเราใช้ฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่ะถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้คืนเราอ่ะครับ เราไม่สามารถใช้ใบที่สองได้นะครับผมเพราะว่าต่อให้ไปใน turn ฝ่ายตรงข้ามมันก็ใช้ได้อยู่ใบเดียวเช่นกันนะครับ ก็แล้วใบนี้ที่สำคัญอ่ะใช้ใน turn เราได้ด้วย แบบถ้าฝ่ายตรงข้ามโยนใบใบใบนี้ออกมาเราสามารถโยนใบนี้ chain ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าโคตรสุดเลยนะครับ การเคาน์เตอร์เนี่ย โอเค การ์ดแบบที่สามเป็น life card life card จะมีทั้งหมดห้าใบนะครับผมปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความสามารถความสามารถเดียวอยู่ก็คือความสามารถเมื่อถูกตี main phase จะได้จั่วหนึ่งใบนะครับผมซึ่งถ้า life card อ่ะใครหงายหน้าครบห้าใบกอกฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายแพ้ทันทีนะครับผมปกติเขาจะคว่ำหน้ากันถ้าเราโดนตี life โดยตรง ไม่ว่าจากเอฟเฟกต์ไหนก็ตามจากไม่มี monster แล้วตีแต่ไม่มีอวตารในสนามเลยแล้วโดนตีโดยตรงหรือใช้การ์ดที่มีเอฟเฟกต์โจมตี life โดยตรงก็สามารถเปิดหงายหน้านะครับผมถ้าการหงายหน้าหมดทุกใบแปลว่าเราแพ้ แต่ถ้า หงายหน้าไม่ครบทุกใบและเข้า turn เรานะครับผมเราจะได้เอฟเฟกต์ตามการ์ดที่เขียนไปเลยอย่างเช่นวันนี้บอกว่า เราจั่วการ์ดหนึ่งใบแปลว่า main phase เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับผมประมาณนี้ วิธีการการรู้แพ้รู้ชนะมีอะไรบ้างนอกจาก อ่า life หมดห้าใบนะครับผมก็จะมีการอีกแบบหนึ่งก็คือการ deck หมดนะครับคือ deck out อีกแบบหนึ่งนะ gameplay รูปแบบการเล่นนะครับผมก็เกมนี้จะแบ่งออกเป็น phase phase นะครับผมอย่างเช่นเลยอย่างแรกเลยก็คือ เริ่มมาเราสามารถจั่วการ์ดได้ห้าใบก่อนเราจั่วการ์ดขึ้นมาห้าใบเสร็จแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนการ์ดที่ไม่ชอบได้นะครับผมกี่ใบก็ได้ลงไว้ใต้ deck จากนั้นเราจั่วการ์ดตามตามที่เราเปลี่ยนไปนะครับอย่างเช่นผมจั่วการ์ดมาห้าใบแล้วก็ผมเลือกเปลี่ยนการ์ดสามใบแล้วผมจั่วคืนสามใบนะครับผมคนเริ่มก่อนได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ แล้วก็สามารถลงอวตารได้กี่ใบก็ได้นะครับผมตามที่เราอยากจะลงแต่คนเริ่มก่อนไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมคนเริ่มหลังจะโจมตีได้ก่อนเสมอ แล้วก็ การใช้เวทมนต์นะครับสามารถใช้เวทมนต์ได้แต่ turn แรกเลยนะครับผมการ์ดเวทพวกนี้เราสามารถใช้แต่ turn แรกได้เลยแต่ อย่างเช่นถ้าฝ่ายตรงข้ามก็สามารถใช้ turn แรกได้เหมือนกันนะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามมีแบบการ์ดเคาน์เตอร์อย่างเช่นมันรูปนี้นะครับผมการ์ดเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ได้ใน turn แรกได้เลยเหมือนกันครับผม มาต่อกับ draw phase นะครับผม draw phase ของการ์ดเกมเนี้ยจะพิเศษกับการ์ดเกมอื่นนะครับผมปกติการ์ดเกมอื่นจะจั่วเพียงใบเดียวใช่ไหมครับหรือสองใบตามการ์ดเกมครับแต่การ์ดเกมเนี้ยจะพิเศษกับเกมอื่นก็คือถ้ามือเราสามใบหรือมากกว่าเราจั่วได้เพียงใบเดียวเหมือนการ์ดเกมอื่นทั่วๆไปนะครับผมแต่ถ้ามือเราน้อยกว่าสามใบการ์ดเกมเนี่ยจะให้เราจั่วจนกว่าจะครบสามใบอย่างเช่นถ้าเรามือเราหนึ่งหรือศูนย์ใบเนี่ยเราจะได้จั่วจนกว่าจะครบสามใบทันทีก็คือหมายถึงว่าเราสามารถกำไรได้ถึง สองถึงสามใบเลยทีเดียวบอกเลยว่าพิเศษการ์ดเกมอื่นแล้วก็ ผู้เล่นเริ่มหลังนะครับผมสามารถโจมตีได้เป็นคนแรก สมมุติว่าผมไล่อวตารมาเป็นผู้เล่นเริ่มหลังแล้วผมอะข้าม phase เป็น battle phase ไปเลยก็คือผมสามารถโจมตีได้ทันทีเลยไม่เหมือนคนเล่นเริ่มก่อนนะครับผมแล้วก็ วิธีการไล่อวตารของเกมเนี้ยจะมีทั้งหมดแค่สี่ช่องนะครับผมไม่สามารถไล่ได้เกินสี่ช่องนะครับผมคือสูงสุดได้แค่สี่ช่องถ้าเราไล่ไปต่อไปอ่ะเราต้องรอให้ character นั้นถูกทำลายก่อนเราไม่สามารถลงทับได้นะครับผม แล้วก็การโจมตีของเกมเนี้ยเราโจมตีอ่ะผู้เล่นผู้ที่สั่งโจมตีสามารถเลือกเป้าหมายการโจมตีได้นะครับผม ก็คือผมไม่ชอบคนเนี้ยผมว่าคนนี้เก่งอ่ะผมก็สามารถเลือกโจมตีคนนี้ก่อนได้แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถใช้ chain ได้นะครับผมผมก็สามารถใช้ chain ได้เช่นกันอย่างเช่นถ้าฝ่ายตรงข้ามผมสั่งตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามใช้ใบนี้มาผมก็สามารถใช้ใบนี้สวนกลับได้เช่นกันนะครับผมได้คนละใบเนาะเพราะว่ามัน turn หนึ่งสามารถใช้ได้หน้าเดียวได้หน้าละใบนะครับผม ความรู้สึกหลังเล่นการ Battle of Talingchan นะครับผมผมมองว่าเป็นการ์ดเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะและก็เข้าใจง่ายมากๆด้วยเพราะว่าเป็นการ์ดเกมเนี่ยที่ถูกออกแบบมา ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะครับผม มี phase ทั้งหมดสาม phase นะครับผมมี draw phase ก็คือ phase เข้า turn จั่ว มี main phase main phase ที่ใช้ในการ setting set up พวกอวตารของเราแล้วก็วิธีการบุกของเราใน Battle Phase นะครับผมส่วน phase ที่ สาม คือ Battle Phase Battle Phase คือเป็นการบุกโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ phase สุดท้ายคือ End Phase ผมว่า phase เนี่ยเราเข้าใจง่ายมากเลยแค่ chain chain จะมีแค่ chain เดียวก็คือเราสามารถใช้เวทมนต์ที่เป็นพวกเวทมนต์เคาน์เตอร์นะครับผมได้ turn ละใบเท่านั้น เพราะฉะนั้นคือมันก็เลยทำให้การ์ดเกมเนี่ยไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่เด็กเล่นได้ผู้หญิงเล่นได้เข้าใจง่าย แล้วก็มีกลิ่นอายคล้ายๆบอร์ดเกมนะครับผมเวลาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับผมก็เอาเอาฮาได้เลยนะผมบอกก่อนนะเป็นการ์ดเกมที่ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับผม ก็ ปัจจุบันนะครับการ์ดเกม Battle of Talingchan มีการแข่งนะ ตามร้านทั่วๆไปนะครับผมแล้วส่วนร้าน Oh My Card ก็มีนะครับผมร้าน Oh My Card เนี่ยก็มี เดือนแข่งเดือนธันวาไปแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือของมันค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเป็นนี่เลยรัฐทุยกับปฏิวัตินี่ปฏิรูปปฏิรูป แล้วก็ที่สำคัญก็คือรางวัลที่เขาหากันทั่วๆอยากได้ทั่วๆไปนะครับผมอยากได้ทุกคนเลยก็คือใบนี้เลยเป็นนี่วิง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  เป็นอุบัติเหตุ Secret Rare นะครับผมเป็นแบบฟอยล์นะเห็นไหมเห็นคำวิงไหมครับโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจัดสุดจัดก็คือสวยมากนะครับใบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสุด ผมมองว่าคือถ้าพูดว่าใครครับอยากได้ใบนี้ครอบครองคืออย่างแรกเลยคือ แข่งตามร้านทั่วไปนะครับผมร้าน Oh My Card ปัจจุบันเนี่ยก็มีแข่งนะครับผมตอนเนี้ยแข่งเดือนธันวาจบไปแล้ว แต่แข่งเดือนมกราเนี่ยกำลังจะมีใหม่เหมือนกันนะครับแล้วแจกใบนี้เหมือนกันนะ เฉพาะที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมถ้าใครอยากได้มี สอง กรณีหนึ่งคือมาแข่งตามร้าน สอง เลยคือ ซื้อใช้เงินแก้ปัญหาผมบอกเลยว่าใบนี้ควรจะมีนะครับผมราคาปกติตอนนี้อยู่ที่พันห้านะใครเป็นนักล่านะครับผมแนะนำว่ามาล่าได้ที่ร้าน Oh My Card นะครับผมร้าน Oh My Card อยู่ลาดพร้าวร้อยสามสิบแปดนะครับผมติดริมถนนใหญ่เลยถ้าใครสนใจอยากมาสามารถดูหน้าเพจได้เลยนะครับผมและใครอยากติดตามกิจกรรม สามารถติดตามกิจกรรมได้ที่หน้าเพจ Oh My Card Game เลยนะครับผมยังไงฝากคลิปนี้ถ้าใครถูกถ้าใครถูกใจชอบชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ